หนูเป็นคนที่เวลาโกรธคนอื่นมักจะร้องไห้ หนูไม่ได้ทำอะไรเขาแค่ไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำกับหนู แล้วหนูชอบหาเรื่องมาโทษตัวเอง คือโทษตัวเองตลอดเวลาเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ร้องไห้
แสดงหนูว่าหนูย้ำคิดย้ำทำมะ ร้องไห้เวลาที่โกรธคนอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับ ร้องไห้เมื่อโทษตัวเอง คือมันเป็นเรื่องที่เราผูกเองเราปรุงแต่งเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันจบอยู่ทุกขณะแต่การที่เรามีสติหย่อนรู้ไม่เท่าทันมันก็จะทำให้เราเหมือนกับ หาทางออกไม่ถูก ลองหยุด แล้วกลับมา ดู ลมหายใจของเราสักสองสามเฮือกลูก แค่รู้ตัว ว่าเราสบายขึ้นแล้วก็ค่อยเอาไอ้ความตั้งมั่นที่มันปรุงแต่งน้อยนะคะ ลองหาทางแก้ไข เราโกรธเขาเพราะเราหลงอารมณ์ใน เรื่องนั้นๆอารมณ์มันก็แค่มาแล้วไป พอมันรู้ทันอารมณ์อารมณ์มันจางคลายโดยธรรมชาติของมัน พอเราเห็นความคลายคืนของความรู้สึกเรารอดละ เราก็ไม่ต้องมาร้องไห้เสียใจ กับตัวเราเองด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปร้องไห้เสียใจที่เราไปโกรธเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะลองดู
จ๊ะเอ๋แล้วก็บายบายใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นภาษาที่คุณแม่ ใช้ง่ายสุดแล้วล่ะคือยืนดูก็เห็น ความโกรธ แล้วความโกรธมันก็คลายคืนก็เหมือนเราเฝ้าประตูบ้านก็เคยคุยให้ฟังหลายครั้งว่าเหมือนเรามีบ้านหลังหนึ่ง แล้วเราก็ยืนอยู่ในบ้านเรา ก็มีอาคันตุกะ มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก แต่เราไม่เปิดประตูเรารู้ไหมรู้มีคนมาเคาะประตูรู้ไหมรู้แต่เรายืนดูรู้ว่ามีคน มาเคาะประตูเหมือนมีอารมณ์มา เคาะประตู เมื่อเราไม่หลงอารมณ์คือไม่เปิดให้อารมณ์เข้ามาในบ้านเรา เรายังปิดประตูอยู่แค่มาก๊อกก๊อกก๊อก ไม่เปิดประตู ยืนดูรู้แล้วอาคันตุกะก็ไป เขาเข้าบ้านไม่ได้เขาก็ไป เนี่ยค่ะมันก็คนละหน้าที่หน้าที่เราคือต้องไม่เปิดประตู มีสติ ล็อกประตูไว้ รู้ทัน มันไหวไหมบางทีเราอยู่ในประตูเขายังไม่ทันเข้ามาแค่ก๊อกก๊อกก๊อกเราก็กลัว เราก็ปรุงแต่งว่าเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามาเขาจะทำอะไรเราอย่างเงี้ยมันทุกข์ไปแล้วไงลูกแค่มีคนมาเคาะเคาะเคาะ เราต้องไม่ให้ความกลัวอยู่ในใจของเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ